วันนี้ได้เช่าพระเครื่องมาหนึ่งองค์นะครับ นี่เป็น พระหล่อโบราณนะครับนี่ยอดนิยมนะครับของจังหวัดพิจิตรนะครับ เป็น หลวงพ่อเพชรนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาพี่ๆไปดูเลยนะครับ วิธีการดูเบื้องต้นเลยนะครับ วิธีการดูเบื้องต้นนะครับ ของพระหล่อเนี่ย ดูยังไงนะครับ ส่วนพระหล่อแต่ละองค์แต่ละหลวงพ่อเนี่ยวิธีการดูก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมเอา พระ จังหวัดพิจิตรนะครับหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับ มาให้พี่ๆได้ชมกันเดี๋ยวแกะเลย อันนี้ผมส่องไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แกะยาก นี่เดี๋ยวไปดูกันนะครับ สภาพไม่ค่อยสวยนะ ด้านหลังจะลื่นๆหน่อยนะองค์นี้นะครับดั้งเดิมเนี่ย เจ้าของเนี่ยเลี่ยมเปิดหลังไว้นะครับทำให้พระเนี่ย ช้ำนะครับ พระเนี่ย พระสึกนะครับ ด้านหลังจะสึกนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่จะเป็นพระหล่อโบราณนะครับ พระหล่อโบราณนะครับ นี่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนั่นแหละนะครับ นี่เห็นไหม นี่อ่ะเดี๋ยวแกะดูเลยดีกว่า แป๊บหนึ่งนี้ พระเครื่องนะครับ รุ่นนี้นะครับ มีด้วยกันสองพิมพ์นะครับ วิธีการสังเกตเนี่ย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับจะเป็นมือแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นมือแปรนะครับเขาเรียกมือแปรนะครับนี่แบบนี้นะครับ มือแปรถ้ามือปุกนะครับ มือจะอุ้มๆนะครับ ก็จะไม่มีนิ้วนะครับ ไม่มีนิ้วนะครับ ไม่มีนิ้วนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้นะ นี่ แบบนี้นะครับ เป็นมือแปรนะครับ มือปุกเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้นะครับ อีกหนึ่งพิมพ์นะครับ นี่ก็มีความนิยมเหมือนกันนะครับ สวยๆเนี่ยหลักหมื่นอยู่แล้วนะครับสวยๆหลักหมื่นนะครับ เป็นพระเครื่องที่ทรงคุณค่ามากนะครับ พี่ๆสังเกตดูด้านหลังเห็นไหมนี่ เป็นรอยโดนกร่อนๆไปนะครับ เป็นกร่อนๆไปแบบนี้นะครับ เพราะว่าพระเนี่ย เปิดหลังเลี่ยมเปิดหลังนะครับ ปกติแล้วด้านหลังจะเป็นอุแบบนี้ขึ้นไปนะครับ เป็นหลังยันอุนะครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนตะแกรงด้านหลังนะครับนี่แบบนี้นะครับ เห็นไหมสังเกตดูนะครับ ยังพอมีเห็นเลือนๆนะครับเดี๋ยวให้ส่องดูเนื้อพระนะครับ นี่โอ้โหดูง่ายมากนะ พระองค์นี้ดูง่ายมากนะครับ ถ้าใครที่เป็นอยู่แล้วต้องขอโทษขออภัยนะครับ อันนี้พี่ๆที่ยังไม่เป็นนะครับ ยังไม่เป็นนะครับ ก็ตั้งใจดูนิดนึงนะครับ นี่ ดูกระแสโลหะนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยโฟกัสเลย นี่เห็นไหม นี่ นี่นี่ชัดแล้วนี่นี่เห็นไหมครับ นี่ นี่กระแสโลหะนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ จะเข้มจะจืดจะอะไรเงี้ยอยู่ที่องค์พระแต่ละองค์นั้นๆนะครับ เพราะว่าอาจจะผสมมวลสารแต่ละเตาแต่ละหม้อเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับนี่อ่ะ วิธีการสังเกตเบื้องต้นนะครับ พี่ๆดูขอบข้างนะครับ พระเนี่ยจะเป็นเบ้าประกบนะครับ นี่ประกบหน้าหลังนะครับ เพราะว่าแม่พิมพ์หน้ากับหลังเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าด้านหลังก็จะเป็นอีกแม่พิมพ์หนึ่งมียันในตัวนะครับเนี่ย ก็จะมี ตะเข็บนะครับ รอยตะเข็บนะครับ นี่รอยตะเข็บนะครับ บางองค์ก็จะโดนแต่งไปนะครับ ก็จะเห็นร่องรอยอยู่นะ องค์ไหนที่เห็นชัดก็ยิ่งดีนะครับ นี่ตรงนี้นะครับเห็นไหม เป็นแม่พิมพ์คนละอย่างนะครับ คนละ แม่พิมพ์หน้ากับหลังนะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม นี่เป็นเหมือนรอยประกบแม่พิมพ์หน้าหลังนะครับ เห็นไหมนี่ เนื้อหาหูยจี๊ดจ๊าดมากนะครับเนี่ย สุดยอดเลยเหลืองอมเขียวเลยนะครับเนี่ย พระเนี่ยยกปี24กว่านะครับ ลักษณะการ ลักษณะของเนื้อเนี่ยก็จะประมาณแบบนี้นะครับ องค์นี้เนี่ย ผมคิดว่านะครับ ผ่านการเช็ดล้างมาแน่นอนนะครับนี่แบบนี้นะครับ สวยๆหลักหมื่นอยู่แล้วนะครับนี่ด้านล่างก็จะเป็นช่อชนวนตรงนี้นะครับ ก็จะโดนแต่งตะไบออกไปนะครับนี่แบบนี้นะครับหูยเห็นไหมเนื้อหา ดูง่ายมากนะครับ เนื้อหาดูง่ายมากนะครับนี่เห็นไหมนี่ หลังจากนั้นนะครับพี่ๆพลิกมานะครับ ถ้าข้างหลังสวยๆก็ดูได้นะครับ เป็นองค์ประกอบได้นะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ทีนี้เราดูความคมชัดของพิมพ์องค์พระเนี่ยจะอ้วนๆนูนๆแบบนี้นะครับนี่นูนๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไม่บวมนะครับ แต่จะอ้วนๆนูนๆแบบนี้นะครับนี่อันนี้ เม็ดนี้นะครับทำให้ดูง่ายเลยนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นการหล่อนะครับ ก็จะมีเม็ดผดขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ในซอกแขนก็มีนะครับ เห็นไหม ตามร่องลึกๆอย่างเงี้ยมีเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ เป็นเม็ดผดนะครับ เอาไว้ดูหลวงพ่อเงินได้นะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยยังไม่เคยเห็นของแท้เลย เพราะว่าผมไม่ได้เช่าจาก พี่ๆเซียนพระนะครับ ผมก็จะเช่าตามแผงนะครับ หรือว่าไปดูตามบ้านนะครับ ก็จะมีโอกาสเจอน้อยนะครับ เจอน้อยนะครับ ถ้าวันไหนมีโอกาสได้เช่าได้นะครับ ผมก็จะเอามาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับอ่ะ ก็วิธีการดูนะครับ เห็นไหมนี่แบบนี้นะครับ เห็นไหมมีเม็ดผดใช่ไหมครับ เม็ดนี้ใหญ่มากนะครับ นี่เหลือกินเหลือใช้เลยนะครับ นี่เป็นเม็ดเนื้อเกินนะครับ เหลือกินเหลือใช้นะครับเขาเรียกนะ นี่เป็นไหมเห็นไหมครับนี่ใต้ซอกแขนนะครับ เห็นไหมมีเม็ดผดนะครับ โลหะเหลืองอมเขียวนะครับนี่ข้างหูก็มีเม็ดหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยๆหลักหมื่นนะครับ นี่วิธีการดูก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ดูให้พระเนี่ยอ้วนๆล่ำๆเข้าไว้นะครับ ขอบข้างเนี่ยต้องมีเป็นเบ้าประกบนะครับนี่ ผมรับรองเลยนะครับ ว่าการแต่งตะไบนะครับ ไม่หมดแน่นอนนะครับ ตรงนี้ไม่หมดแน่นอนนะครับ เนี่ย ตรงรอยประกบเนี่ยไม่หมดแน่นอนนะครับนี่เห็นไหมองค์นี้เนี่ยเหมือนแบบมีรอยประกบแล้วเทแล้วก็พอแต่งตะไบแล้วหลุดไปนะครับเนี่ยตรงนี้เหมือนกันนะครับเห็นไหม การแต่งตะไบก็จะเป็นตะไบเบอร์นี้นะครับบัตรตะไบเบอร์นี้ นะครับนี่แบบนี้นะครับก็แบบนี้เป็นพระที่ทรงคุณค่ามากครับแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นพระเครื่องยอดนิยมของจังหวัดพิจิตรนะครับสวยๆหลักหมื่นอยู่แล้วนะครับแบบนี้สภาพน่ารักดีนะครับถูกใจมากนะครับเป็นพระเก่านะครับ พี่ๆดูแล้วนะครับได้ความรู้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาความรู้มาฝากประมาณนี้นะครับ ยังไงถ้ามีพระเครื่องอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวเอามาให้พี่ๆได้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ